รอก่อน อันนี้น่าจะคนไทยเยอะกว่า โกดังอันไหนเยอะกว่า
มือหนึ่งนั่นแหละ
โกดังหรือไม่ผ่านคนกลาง
โกดัง
โกดัง
ไม่ผ่านคนกลางมีแต่ต่างชาติ
ใช่ปะ
ร้อยคนมีคนไทยมาถึงห้าคนนะ
สวัสดีค่ะลูกค้าค่ะสวัสดีค่ะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะคะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์งานเสื้อยืดนะคะเริ่มต้นด้วยสามสิบตัวขึ้นไปนะคะยี่สิบเก้าบาทเท่านั้นค่ะลูกค้าค่ะงานแบบไหนบ้างนะคะบอกได้เลยว่าผ้าเป็นผ้ายืดเด้งนะคะลูกค้าค่ะผ้ายืดเด้งผ้านิ่มนะคะคะแบบคะลายคะสีนะคะลูกค้าค่ะใครรับทักหา inbox ได้เลยจ้า สวัสดีค่ะลูกค้าขาสวัสดีจ้า อ่าบอกกันเลยนะคะขนาดไซส์นะคะ S ถึง เอ็กซ์ แอล นะคะไซส์ขนาดถึง S ถึง เอ็กซ์ แอล สามารถใส่ได้นะคะผ้ายืดเด้งมากบอกได้เลยว่าเรารับขั้นต่ำสามสิบตัวนะคะสามสิบตัว ไปถึง maximum มีตอนนี้พร้อมส่งอยู่เหลือแค่ สามพัน ตัวเท่านั้นนะคะบอกได้เลยว่าลายคละลายคละสีให้นะคะขั้นต่ำรับสามสิบตัวนะคะบอกได้เลยว่าผ้าเนื้อดีมากเป็นผ้าเนื้อดีนะคะผ้ายืดผ้าเด้งนะคะ รับขั้นต่ำสามสิบตัวในราคายี่สิบเก้าบาทเท่านั้นนะคะ
เอาเอาแล้วพี่ติ๊ก
ถ้าใครรับทักหาแอดมินได้เลยอะไรนะ
เอาละ
อันนี้ไปแล้วเหรออ่ะนี่นะคะลายแบบตามนี้นะคะลูกค้าขาลายแบบตามนี้นะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจทักหาแอดมินได้เลยนะคะบอกได้เลยว่างานสวยช่ำช่ำช่ำๆเลยสีเนี้ยแม่ค้าชอบมากสวยอ่ะนี่นะคะลูกค้าขาใครรับทักหา inbox ได้เลยนะคะสวยงานฉ่ำงานดีนะคะงานยีนหรือว่างานชีนอะไรรอเลยนะคะเดี๋ยวหลังตรุษจีน อ่าจีนจะส่งมาให้เรานะคะเพราะว่าตอนนี้ก็คือจีนปิดนะคะสินค้าพร้อมส่งเดี๋ยวมีแน่นๆเยอะๆเตรียมไว้เลยแม่ค้าทุกคนค่ะบอกได้เลยว่างานสวยฉ่ำๆนะคะที่ร้านแจ้งก่อนขายงานคละคละแบบไม่สามารถมาเลือกได้นะจ๊ะทางร้านเราจะจัดส่งให้คละแบบคละให้ balance คละสีคละไซส์คละทุกอย่างให้ balance นะคะทักมีปัญหาอะไรทักหาแอดมินได้เลยนะคะเราพร้อมที่จะตอบพร้อมที่จะบอกพร้อมที่จะส่งนะคะอ่ะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะทักหาแอดมินได้เลยลายแบบนะคะตามนี้บอกได้เลยว่ามีเยอะมากกว่านี้นะคะลายคุณสั่งหนึ่งร้อยตัวก็ได้ซ้ำไม่เยอะเนาะคละสีนะคะคละสีคละแบบให้นะคะคละสีคละลายนะคะบอกเลยเอาไปทำกำไรได้รุ่นนี้ผ้ายืดเด้งผ้าดีนะคะสกรีนงานสวยค่ะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะทักหาแอดมินได้เลยนะจ๊ะบอกกันเลยว่างานสวยฉ่ำๆเน้นๆนะคะอ่ะ นี่นะคะลูกค้าขาบอกได้เลยว่างานสวยฉ่ำมากอ่า อ่ะเดี๋ยวแม่ค้าขอไปอีกงานนึงนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจทักหาแอดมินได้เลยนะจ๊ะเดี๋ยวแม่ค้าขอไปดูงานอื่นก่อนนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจเราเริ่มต้นเสื้อยืดแบรนด์เอ้ยแบรนด์อีกแล้วเสื้อยืดนะคะเสื้อยืดเริ่มต้นที่สามสิบตัวขึ้นไปเราขายส่งนะคะยี่สิบเก้าบาทเท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจทักหาแอดมินได้เลยนะจ๊ะบ๊ายบาย